สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ
มันออกอีกแล้วเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งพร้อมทีมงานครับได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องชายครับ
ออกศูนย์เก่า
น้องชายครับฝันแม่นเนาะครับเนาะนานๆที่จังฝันเทื่อหนึ่งครับ เมื่อคืนนี่ครับฝันว่าถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับมีชาวบ้านถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับหกล้านครับอันนี้ความจริงเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ชาวบ้านถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เป็นหยังเนาะ
แล้วก็ฝันเกี่ยวกับผู้ถือรางวัลที่หนึ่งล่ะครับเอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาให้
ครับ
แต่เห็นเป็นเลขสามตัวแดงจึงคืงว่าซั่นครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับ เอฟ ซี ต้องไปถามน้องชายครับเพิ่นมาเฮ็ดงานครับนี่มาเฮ็ดงานรับเหมาอยู่ทางข้างนี่ล่ะครับแถวบ้านนี่ล่ะครับ เอฟ ซี ได้เลขไปฝาก เอฟ ซี เนาะสิเป็นตัวไหนครับต้องไปสอบถามกันครับ ไปรับชมกันครับ
เอาแม่นอีหยังก็เสียอีหยังเบี้ยยูคา
น้องชายฝันแม่น ผู้เฒ่าเอาลอตเตอรี่มาให้ครับ
เบี้ยยูคาที่นี่
ตัวแดงจึงคืงว่าสันครับทั้งคุณครับ
แม่นบ่
รับชมกันเลยครับ
น้องชายครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
น้อง
น้อง
ครับน้อง
ชายน้อง
ชาย
ชายน้องชายครับ
ชาย
สวัสดีครับ
น้องชายชายซอดสร้างสลาย่อยักษ์นะครับผมน้องชาย
ครับฝันแม่นครับ
แม่นบ่
ครับผม
แต่ว่าพอเที่ยงมาบ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อเนาะ
ผมได้คลิปเพิ่นงวดนั้นออกหนึ่งหนึ่งครับ
แต่โดนๆพุ่น
โดนล่ะครับ
สิโดนตัวพอเที่ยงมานี่ก็หลายเดือนอยู่นี่ก็บ่เห็นจักเทื่อบ่เคยเจอกันจักเทื่อ
ครับ บ่ค่อยอยู่บ้านไปเฮ็ดงาน
อืม อ๋อ
ครับตอนนี้นำมาหน้างานครับพี่สอบปูนพี่ครับครับผม
เนาะเฮ็ดงานอยู่นี่
เฮ็ดงานเหตุการณ์
อ่ะมาฟังเบิ่งความฝันเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพอเที่ยงครับ
ว่าเพิ่นได้ความฝันได้เลขตัวเด็ดๆตัวใดแบ่งปันให้พี่น้องคนฝันแม่น
ครับ
ฝันยามใดก็แม่นคือเก่า
แม่นคือเก่าครับ
ฝันว่าจังไดแน่น้องชายเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับ
ฝันว่าได้ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ
ฝันว่าได้ไปซื้อลอตเตอรี่
ครับ
ว้ายไม่ดีแท้นอมีคนมาบอกเฮาบ่
ครับ ก็เลยออกไปซื้อ แต่ว่า
ผู้ใดเป็นผู้ใดมาบอกเฮา
เป็นญาติครับ
เป็นญาติ เป็นคนที่ยังมีชีวิตหรือคนที่เพิ่นเสียไปแล้ว
คนที่มีชีวิต
อ๋อเพิ่นคล้ายๆว่าแสดงว่าแนวนี้คล้ายๆว่าเพิ่นเคยมาบอกอยู่เรื่อยแม่นบ่
ครับ
อ๋อ
มาบอก เพิ่น เพิ่นเคยถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
โอ้แม่นบ่
โอ้ถึงรางวัลที่หนึ่ง
แม่น เพิ่นก็ เพิ่น เพิ่นก็มาบอก
โอ้เคยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถึงจักใบล่ะ ครับ
ถูกใบหนึ่ง
โอ้หกล้าน
ใบหนึ่งหกล้าน
เออ โอ้ยแสดงว่าคนมีดวงมีเส้นคักอันนี้
ถึกนานแล้วบ่ครับนี่ยัง
คือโดนแล้วครับ เป็น
ประมาณ
ประมาณปีครับ
ปีประมาณปี
อืม
ครับ
อุ๊ยยังบ่โดนเลยครับนี่
ยังบ่โดนเนาะปีหนึ่ง
ยังใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนี่ครับอืมดวงดีเนาะครับเนาะ
ครับ
ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มล่ะครับเพิ่นถูกนี่ครับ
อืม มีอายุแหน่นิดหนึ่งครับ
โอ้มีอายุแน่เนาะ
มีอายุ
ประมาณจักห้าสิบ
อืม โอ้ห้าสิบ
กว่า ห้าสิบเอ็ดห้า
ครับโอ้ยังบ่เฒ่ายังหนุ่มๆอยู่ตัวนี้
ยังยังบ่ทันเฒ่าดอก
ครับ
ในความฝันเพิ่นเพิ่นย่างมาบอกบ่หรือเพิ่นมาเขียนให้เลย
เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้นะครับ
อ๋อเอาลอตเตอรี่มาให้
แม่น
แต่เพิ่นเคยถูกรางวัลที่หนึ่ง
แม่นครับ
อืมเป็นเลขตัวใดจำได้บ่
จำ จำได้แค่สามตัวครับ
สามตัว
อ๋อ เพิ่นเอามาให้เป็นลอตเตอรี่แต่ว่าเราจำได้นั่นจำได้แต่สามตัวท้าย
แม่น
อืม
แต่ว่าลอตเตอรี่อะสีแดงเลยบัดนี้ตัวหนังสือน่ะ
โอ้ นี่ล่ะมันสุดยอดครับ
ฝัน ฝันว่าถูกนะครับ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันเป็นสีแดง
อ๋อ
ผมก็ว่า เอ้า ลอตเตอรี่เขามาใหม่บ่จั่งซี้นะ เป็นสีแดง
คิดว่าเขาเฮ็ดนั่นรัฐบาลเฮ็ดออกมาแบบใหม่
ครับ
อืมแต่ว่าก็เป็นใบที่ถูกนำ
แม่น ถูก ถูกลอตเตอรี่
อือ
ครับ
บ่าวแอม
ครับผม
เอฟ ซี ดวงดีแล้วเนาะงวดนี้เนาะ
ครับผม
จำได้แม่นแม่นบ่สามตัวนี่
ครับ
ตัวใดครับผมบอกให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังแหน่
เก้าหนึ่งห้าครับ
เก้าหนึ่งห้าโอ้เลขงามเลยครับผมเก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้า
ครับ
มันเป็นสามตัวท้ายเนาะ
แม่น
สามตัวท้ายแต่ว่าเฮาซื้อไปโอ้เพิ่นบอกแล้วเพิ่นเอามาให้แล้วปรากฏมันออกเป็นรางวัลที่หนึ่งเลย
ครับ
อืม
ผม ในความฝันก็ดีใจครับ
ว้าย
เก้าหนึ่งห้า ครับ
บ่ว่าไผล่ะเนาะว่าแอมเนาะถึงวันที่หนึ่งเพิ่นนั่นบ่ดีใจก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะแม่นความฝันก็ดีใจ
<chuckles> ครับผม ครับ ครับผม ปกติมันมี หก ตัวเดะนี่เห็น สาม
อืม
ครับผม
อืม
จำบ่ได้ จำได้แค่สาม
จำได้แค่สาม
ครับ
คนถือลอตเตอรี่เขาส่วนมากถือว่าที่หนึ่งเขาก็ถือเขาก็ได้แค่สองตัวสามตัวนั่นล่ะจำได้นั่นแต่ว่ามันไปปืระกอบกันกับตัวหน้า
ครับผม อ มครับผม
ครับ
โอ้ ครับ ๆ ๆ
อืมเก้าหนึ่งสามตัวแดงจริงคืนเลย
ครับ
ในลอตเตอรี่แต่มันใบใหญ่บ่หรือใบซ้ำเก่า
แม่น ใบส่ำเก่าครับ
ใบซ้ำเก่าแต่มันเป็นตัวหนังสือสีแดง
แม่น สีแดง
ตัวแนวอื่นก็คือเก่าเบิด
ครับ
โอ้มันแปลกที่ว่าตัวหนังสือสีแดง
ผมฝันว่า ผมถูกตั่วนี้ว่ะ
เออ
ดีใจ
ดีใจว่าซั่น
เอาเอาออกมาเบิ่งนำนะ
อื
อืม
ม
เห็นชัดเจนครับ
ออกมาเบิ่งแบบชัดเจนเลยครับผมแต่ว่าจำได้แต่เก้าหนึ่งห้า
ครับ
เก้าหนึ่งห้า
ครับ
เอาเนาะบ่าวแอม
ครับ อายุจักปีล่ะครับตอนนี้ครับผม
ถือว่า
อายุเรานั่นแหมครับน้องชาย
สามสิบหกครับ
สามสิบหก ปีเนาะ ครับผม
สามสิบหกปีคนอายุสามสิบหกปีฝันว่าถือมันที่หนึ่งครับผมเป็นตัวเลขสีแดง
ครับ
แน่นอนแน่นอนเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
คนเฮาบ่ว่าแต่ความฝันแล้วแม่นคิดซื่อๆซื้อมาแล้วคิดว่าเออมันสิถือเขายังดีใจโฮมๆอยู่แม่นล่ะเนาะ
แม่นครับ ครับ พ่อเทือง แม่นเลยครับ
<laughs> ลองเบิ่งนะครับผมนะครับท่านผู้ชมก็คือบ่าวแอมบอกจะเปิดคลิปล่ะครับผมว่าน้องเพิ่นเป็นคนฝันแม่นมีเส้นอยู่ครับ
ครับ อือ ครับ
แต่พอเที่ยงมาบ่ค่อยได้คลิปเพิ่นเพราะว่าบ่ค่อยเจอกันมื้อนี้ถือว่าถือว่าเป็นโชคดี เอฟ ซี วันซะเพราะว่ามามาเจอน้องเพิ่นก็ฝันว่ามีคนเคยถือว่าที่หนึ่งอีหลีนั่นในความฝันนั่นเอาลอตเตอรี่ไปให้แต่ว่าแปลกที่ว่าตัวเลขมันจะเป็นสีขาวแต่ว่าในความฝันเพิ่นเป็นตัวสีแดงเลยเห็นชัดเจนจำได้แล้วก็ว่าเจ้าของถือรางวัลที่หนึ่งพร้อมในความฝันดีใจหุ่มๆอยู่
ครับ ครับ
ว่าแม่นตื่นขึ้นมาก็ยังดีใจอยู่เนาะ
ครับ
เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้าไผมาก็ล่องแคปหน้าจอยเบิ่งเนาะ
ได้สามตัวเลย ครับผม
อืมอายุของน้องสามสิบหกปีครับผม
อายุสามสิบหกปีครับ
สามสิบหกปีอ่ะให้น้องเพิ่นยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอยเบิ่งแน่
อ่ะถือนะครับเก้าหนึ่งห้าอย่าลืมเดี๋ยวเก้าหมุนขึ้นเป็นเลขหกนำด้วยครับ
เออเนาะบ่แอมเนาะ
ครับ หมุนขึ้นเป็นเลขหกนำครับผม
แมน เลขเก้านี่สามารถหมุนขึ้นเป็นเลขหกหันหัวลงเป็นเลขหกมันเป็นหมุนขึ้นครับเพราะน้ำหันหัวลงเป็นเลขหกได้ครับผม
ครับ ครับ ครับผม เอฟ ซี
เก้าหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าตัดเลนเอาไปบ่มักสามตัวเนาะ
ครับ ตัดเลนครับเอฟ ซีเนาะ
ก็เนาะคนฝันดีจังซี่ห้วย
ครับผม เก้าหนึ่งห้า ครับ เอฟซี
พอเที่ยงสิลองไปเสี่ยงบนลอตเตอรี่อยู่ได้แน่นี่
มื้อนี้ครับเอฟซียันเพิ่งไปไสครับยันเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากครับมีของดีมาฝาก
เนาะใครมาแคปหน้าจอเอาเบิ่งครับผมอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมครับน้องชาย
เอฟซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ